สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆ ที่รักในอาชีพอ้อยคั้นน้ำทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ใกล้จะ ถึงช่วงสงกรานต์กันแล้วนะครับปีใหม่ของไทยเรานะครับ ก็ หลายๆท่านก็เตรียมตัวสนุกสนานกันนะครับก็ คงจะฉลองกันนะครับในวันขึ้นปีใหม่ของไทยเรา นะครับ ส่วนผมเองวันนี้ เข้าไร่อ้อยเหมือนเดิมครับเช้านี้เพราะว่า นะครับก็มีพี่ๆน้องๆนะครับก็ได้สั่งท่อนพันธุ์มานะครับก็มาตัดท่อนพันธุ์ให้ นะครับ วันนี้ก็มาตัดท่อนพันธุ์สอง สายพันธุ์ด้วยกันนะครับสองยี่ห้อด้วยกันนะครับ ก็คือ นี่นะครับพันธุ์สายน้ำผึ้ง สายน้ำผึ้งแดนใต้นะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มรู้จักกันแล้วนะครับรู้จักกันทั่วประเทศกันแล้วนะครับนี่ก็คืออ้อยสายน้ำผึ้งนะครับ ซึ่งก็ มาคัดเลือก นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับได้ ไปขยายพันธุ์กันนะครับ ซึ่งก็ เที่ยวนี้ก็จะไปแพร่พันธุ์ไกลนะครับจากภาคใต้ สู่จังหวัดเลย นะครับจากสงขลาไปหาจังหวัดเลยนะครับ เดี๋ยวก็ไปแพร่พันธุ์กันแถวๆโน้นละครับ ก็เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับที่เป็นยอดนิยมของภาคใต้บ้านเรา นะครับ ก็ตอนนี้ก็ ไปหลายจังหวัดแล้วละครับก็รู้จักกันหลายจังหวัดแล้วนะครับเพราะว่าผมก็ ส่งไปเยอะแล้วนะครับ อันนี้ก็ คัดเลือกท่อนสวยๆนะครับ ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ คัดเลือกก็ท่อนสวยๆแล้วก็ จะคัดเลือกอ่อน ท่อนพันธุ์ที่ว่าเป็นท่อนปลายนะครับนี่ท่อนปลายแบบนี้ ก็จะได้หลายๆตานะครับ นี่ท่อนปลายถ้าไม่เป็นท่อนปลายก็ นะครับนี่ก็ท่อนปลาย ก็เลือกเป็นต้นอ่อนๆให้นะครับต้นอ่อนที่อายุ สามสี่ เดือนนะครับ ซึ่งก็จะงอกงามได้ดีนะครับ ก็คัดเลือกไปให้ นะครับ ส่วนอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับก็คือเป็นอ้อยเหลืองสิงคโปร์นะครับ นี่ก็เป็นอ้อยคั้นน้ำอีกชนิดหนึ่งนะครับ อ้อยเหลืองสิงคโปร์นะครับ ก็พยายามนะครับ นี่ก็คัดเลือกที่ว่า ตาทีๆไปให้นะครับที่ ปล้องไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ นะครับก็จะได้เปรียบมันอย่างท่อนนี้ก็ ท่านก็จะได้สี่ตาด้วยกันนะครับตาสวยๆนะครับ สี่ตาด้วยกัน ก็มีสามตาบ้างสี่ตาบ้างนะครับห้าตาก็มีนะครับประเภททีๆอ่าเหมือนอย่างปล้องนี้นะครับ นี่ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ตอนนี้นี่ ได้เจ็ดตาด้วยกันนะครับเพราะว่าเขาถี่ เนี่ยนะครับปล้องถี่ เจ็ดตานี้ เวลาเราไปเพาะชำนะครับ ก็ ถ้ามันงอกตักห้าตา นี่ก็ถือว่าได้เปรียบเลยนะครับได้เปรียบเลย นะครับ ส่วนถ้าปล้องยาวๆหน่อยนะครับแบบนี้ปล้องยาวหน่อยก็ สามตา นะครับ ไล่นี้นะครับเราให้ไปโดยที่ว่า ไม่จำกัดตานะครับ ไม่ขี้เหนียว นะครับอย่างท่อนนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับท่อนนี้ก็ห้าตานะครับเพราะว่าก็ ทีที นะครับ ก็เป็นอ้อย เหลืองสิงคโปร์นะครับสิงคโปร์โบราณ นะครับ ก็มาคัดเลือก นะครับเช้านี้ก็ท่อนสวยๆให้อ่านี่นะครับนี่ก็เป็นช่วงปลาย นะครับช่วงปลาย นะครับก็อันนี้ก็ท่อนใหญ่ก็ได้อ่าสามตาด้วยกันนะครับ สามตาด้วยกันนะครับสายน้ำผึ้งแล้วก็เหลืองสิงคโปร์ นะครับ เหลืองสิงคโปร์วันนี้ก็มานั่ง ตัด ท่อนพันธุ์นะครับคือตัดกันที่นี่เลยในไร่เลยนะครับไม่ต้องไปตัดที่บ้าน วันนี้ก็มานั่งตัดใกล้ๆกัน นะครับ กับ สิงคโปร์ อีกสายพันธุ์หนึ่ง นั่นก็คือสิงคโปร์สำลีนะครับนี่คือสิงคโปร์สำลี คลิปก่อนเนี่ยผมก็ มาถ่ายให้ดูกันแล้วนะครับ ตอนนี้หลายๆท่านก็คือตอนนี้ก็จองไว้เฉพาะสิงคโปร์สำลีนะครับก็สิบกว่าท่านด้วยกัน ทีนี้ผมก็ ยังส่งไม่ให้ ไปให้ไม่ได้นะครับก็คือเนี่ยนะครับ ก็คือที่เห็นกันอยู่นะครับ มันอย่างสิงคโปร์อ่าเหลืองสิงคโปร์ก็ยังพอหาได้นะครับตอนนี้ก็ตัดส่งไปให้ได้ แต่ว่าอ้อยอ่าสิงคโปร์สำลีนี่นะครับก็คือยังเพิ่งขึ้น นะครับนี่ยังได้แค่ สามสี่ ปล้อง นะครับ ก็เลยยังตัดส่งไปไม่ได้นะครับ ก็ยังไงก็รอกันหน่อยนะครับเพราะว่า รุ่นก่อนหน้านี้นะครับก็โดนน้ำท่วม ตายกันไปเยอะก็เลยต้อง ขยายพันธุ์กันใหม่นะครับก็ยังได้เล็กๆกันอยู่นะครับ เล็กๆกันอยู่นี่นะครับก็ตามที่เห็นนะครับ ตอนเล็กๆแบบนี้นะครับเนี่ยสิงคโปร์ สำลีนะครับ ก็จะเขียวปัดเลยนะครับนี่ก็จะสีเขียวมากๆนะครับ สีเขียวมากๆถ้า เรามา เปรียบเทียบ กับเหลืองสิงคโปร์ นะครับ จะดูไม่ชัดนะครับเพราะว่าแดดส่องตอนเช้า นะครับดูรูปร่างนะครับก็จะคล้ายกันมากนะครับ คล้ายกันมาก แต่ว่า อ้อยสำลีเนี่ยรูปร่างเนี่ยจะคล้ายมัดข้าวต้มมากกว่านะครับ อันนี้ก็สิงคโปร์โบราณก็มัดข้าวต้มเหมือนกันนะครับแต่ว่าความกิ่วเนี่ย นี่ สำลี ก็จะกิ่วกว่า นะครับ จะกิ่วกว่า ถ้าเป็นคนก็คืออ่ามีเชฟนะครับ มีเชฟ นะครับ ก็จะอยู่คล้ายกันมากนะครับ คล้ายกันมากแต่ว่าก็คือ อ่าสำลีเนี่ยเหมาะสำหรับเคี้ยว นะครับเหมาะสำหรับเคี้ยวเพราะว่าเขาจะนิ่มแล้วก็เปลือกบางกว่า นะครับ แต่ว่าความหวานเนี่ยก็คือสิงคโปร์โบราณนี่จะหวานกว่านะครับเนี่ย สิงคโปร์โบราณจะหวานกว่าสำลีจะหวานน้อยกว่านะครับ แต่ว่าข้อได้เปรียบของเขาก็คือลำใหญ่แล้วก็น้ำมาก น้ำมากแล้วก็นิ่ม นะครับนิ่ม คือชานนิ่มเปลือกนิ่มเปลือกบางนะครับ นี่นะครับ อ่าสิงคโปร์สำลีขึ้นต้นแค่นี้นะครับนี่ยังไม่โต นะครับได้ไม่กี่ปล้อง นะครับ ส่วนนี้ก็คือยอดเหลืองสิงคโปร์ที่ตัดไป นะครับตัดไปเมื่อกี้ นะครับ เนี่ย อ่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูกันนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะ อ่าคลิปก่อนๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ดูนะครับ ให้เปรียบเทียบ สีกันนิดนึงดูชัดหรือเปล่าไม่ทราบเพราะว่าแดดส่องมาก ตอนเช้านะครับ นี่นะครับ ก็คือซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นสิงคโปร์โบราณหรือว่าเสียง เหลืองสิงคโปร์นะครับขวามือก็เป็นอ้อยสำลี นะครับเป็นสิงคโปร์เหมือนกัน นะครับแต่ คนละสายพันธุ์นะครับแล้วก็สี สังเกตดูสีนะครับ สี จะคนละสีกันนะครับถ้าเป็นเป็นยอดเป็นเป็นกาบนะครับกาบนี่จะคนละสีกัน นะครับซ้ายมือเหลืองสิงคโปร์นี่ก็จะ ออกขาวๆกว่า นะครับ ส่วนนี้ก็คือเขียว เขียวยอดตองเขียวอ่อนเลยนะครับเป็นอ้อย สำลี นะครับ แล้วก็ใบ ใบนะครับก็ เหลืองสิงคโปร์นี่จะเล็กกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ สิงคโปร์สำลีนี่ก็ใบเขาจะใหญ่ นะครับใหญ่มากๆนะครับ ก็แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับถ้าดูเผินๆดูคนละครั้งกันก็นึกว่าสายพันธุ์เดียวกันนะครับแต่ว่าถ้ามาเปรียบเทียบกันแล้วก็คือจะดูออกนะครับมาอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ก็คือจะรู้ว่าจะคนละสายพันธุ์กันนะครับ ครับผมก็ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามคลิปนะครับ ก็ยังไงก็ขอฉลองสงกรานต์กันอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ ระวังกันนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ยังระบาดกันเยอะนะครับโควิด แถวบ้านผมนะครับก็เป็นกันทั้งหมู่บ้านเลยนะครับรอบๆทิศเลย เดินไปไหนมาไหนก็ลำบากนะครับตอนนี้เพราะว่า ระบาดมากจริงๆเลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ